สวัสดีครับ กับผมนายวิทยุข้างคลี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนบ้านแก่งพิยา งานอดิเรกของผมคือการเล่นดนตรีไทยนะครับ คือระนาดเอกและขลุ่ย วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิตผู้นำทางวัฒนธรรม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ทัศนคติและความภาคภูมิใจที่มีต่อมรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรมด้านศาสนานะครับ ผมภูมิใจที่เกิดมาในประเทศไทยนะครับ ได้นับถือศาสนาพุทธ เพราะว่าศาสนาพุทธมีหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามากมาย ที่ทำให้เกิดผลสำเร็จในชีวิตประจำวันได้นะครับ และอีกอย่างศาสนาพุทธเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ที่ทำให้รู้ถึง ธรรมชาติอันสูงสุดหรือสัจธรรมนะครับ ในสรรพสิ่งต่างๆ มากมายนะครับ และและศาสนาพุทธมีพิธีกรรมที่สวยงาม อย่างเช่น การเข้าวัดทำบุญทำให้เรารู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวมากยิ่งขึ้น ด้านศิลปะนะครับ ศิลปะเป็นวิชาที่ไม่ยากและไม่ง่ายครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนมานะครับ ต้องใช้ความสามารถมากมายนะครับ ในการวาดรูป อย่างเช่น การวาดรูปภาพเสมือนจริงนะครับ เราต้องมีความรู้ความละเอียดอ่อน การมีสมาธิ มากมายนะครับ ถึงจะทำให้ภาพวาดเสมือนจริง เป็นภาพวาดที่เสมือนจริงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และเราต้องมีความสามารถเป็นพิเศษก็คือการมีสมาธินะครับ ถึงจะทำให้ภาพวาดของเราเกิดผลสำเร็จเป็นภาพเสมือนจริงในที่สุดได้ครับ ด้านดนตรีนะครับ ดนตรีในประเทศไทยมีเครื่องดนตรีมากมายนะครับ ผมภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่เกิดในประเทศไทย และได้เล่นเครื่องดนตรีไทยนะครับ เช่นระนาดเอกครับ ที่ทำให้ผมเล่นแล้วเกิดความสุข ในการเล่นดนตรีไทยแต่ละชนิดต้องใช้ความฝึกฝนและความสามารถมากมาย ที่จะฝึกในการเล่นนะครับ เล่นได้นะครับ และการท่องจำโน้ตนะครับ ดนตรีไทยแต่ละชนิดไม่มีผู้คนคนใดที่จะสามารถเล่นได้เลย แต่ต้องใช้ความฝึกฝนต่างๆนะครับ ถึงจะเล่นดนตรีไทยได้นะครับ ด้านการแสดงนะครับ ผมมีประสบการณ์มาก่อนในการแสดงละคร การแสดงดนตรีไทยนะครับ ในการแสดงละครเราต้องมี บทบาทในการจำท่าทางในการแสดงนะครับ และจำบทในการแสดงนะครับ และในการแสดงดนตรีไทย เราต้องมีประสบการณ์ในการออกเวทีแสดง บรรเลงเพลงให้ไพเราะในการเล่นระนาดเอกนะครับ ผมภาคภูมิใจอย่างมากที่เกิดมาเป็นคนไทย และก็ได้แสดงในความเป็นไทยครับ ทัศนคติและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ ผมภาคภูมิใจอย่างมากที่เกิดในประเทศไทยและได้นับถือศาสนาพุทธนะครับ เพราะว่าประเทศไทยมีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็มีอักขระอักษรเป็นเฉพาะของตัวเองนะครับ รวมถึงการแต่งตัวแบบไทยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแบบสากลที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ยังมีดนตรีไทยที่ไม่เป็นรองของชาติใดนะครับ ความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่และภารกิจ เมื่อเป็นวัฒนธรรมวินิตผู้นำทางวัฒนธรรม ผมจะตั้งใจสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมพื้นถิ่น ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดง และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และจะกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนไทยให้หันมาสนใจมรดกภูมิปัญญาในวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมพื้นถิ่น ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดง ทักษะความรู้ความสามารถด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดง ด้านศาสนาผมก็มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ ความหมายและประเภทของศาสนา ประโยชน์ของศาสนา องค์ประกอบของศาสนา หลักธรรมคำสอนของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของศาสนาต่างๆ คำสอนของค่านิยมและจริยธรรมของศาสนาต่างๆ ด้านศิลปะนะครับ ในการเรียนศิลปะนะครับ ผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการวาดรูป การใช้ดินสอหัวขนาดต่างๆนะครับ แล้วการใช้สี สีไม้ สีโปสเตอร์ สีน้ำในการระบายสีของรูปภาพที่เราวาดนะครับ เพื่อจะทำให้ผลงานเกิดความสวยงามให้มากยิ่งขึ้น ด้านดนตรีนะครับ ดนตรีในประเทศไทยของเราก็จะมีดนตรีสากลกับดนตรีไทย ส่วนตัวผมก็จะเล่นมีทักษะความรู้ความสามารถในทางด้านดนตรีไทยนะครับ ในการเล่นระนาดเอกครับ ในการเล่นระนาดเอกต้องมีความรู้ในการจำโน้ต โน้ตดนตรีไทยก็จะมีอยู่แปดตัวก็คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที และโดนะครับ โน้ตต่างๆนะครับในเพลงแต่ละเพลงอย่างเช่นเพลงเราเสียงเทียนลอยละนวลทรายนะครับ ในการเล่นระนาดครับเราต้องมีทักษะมากมายอย่างเช่นการกรอระนาดเราต้องมีไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีการกรอในการตีระนาดมันจะฟังไม่เพราะไม่ไพเราะต่อการเล่นนะครับ ด้านการแสดงนะครับ ในการแสดงผมก็มีความรู้เกี่ยวกับนักแสดงนะครับ ของการเป็นนักแสดง คุณสมบัติที่ดีของการเป็นนักแสดงก็คือ มีความสวยงามภายใน มีสตินะครับ มีการสังเกตนะครับ มีความเชื่อนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจในบริบทต่างๆนะครับ ของการเป็นนักแสดง และมีวินัย ความตั้งใจ และความความขยันหมั่นเพียรในการเป็นนักแสดงนะครับ ของการแสดง ทักษะความรู้ความสามารถทางด้านมัลติมีเดียนะครับ ผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Canva นะครับ ในการทำสื่อชิ้นงานต่างๆนะครับ แล้วก็การทำ portfolio นะครับ แล้วก็การใช้ Microsoft Word ในการบันทึกข้อมูล บันทึกรายงาน การทำรายงานเป็นรูปเล่มนะครับ แล้วก็การใช้ PowerPoint ในการทำสื่อนำเสนอผลงานหรือชิ้นงานนะครับ และการและการใช้ Microsoft Excel นะครับ ในการบันทึกตัวเลขหรือหาค่าเฉลี่ยค่ามัธยฐานต่างๆใน Microsoft Excel นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ